นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีค่ะสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาตรวจงานบ้านสหายยอดกันนะคะ เพราะว่าเราก็เร่งงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกบ่อยขึ้นนะคะ เราก็ช่างบอกว่าอยากจะทำหลังคานะคะ ต่อเหล็กให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ ก็คาดว่าน่าจะพรุ่งนี้มากกว่านะคะ คงจะไม่ได้เสร็จภายในวันนี้นะคะ ก็เร่งงานกันเต็มที่นะคะ ก็อยากให้สหายยอดเขามีบ้านอยู่ไวๆนะคะ เราก็จะต้องไปทำการขึ้นเสาเอกนะคะ หรือว่าสร้างบ้านให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็เลยช่วยกันเร่งงานใหญ่เลยนะคะ มาวันนี้ก็มาเจอสหายยอดเขานะคะ ขึ้นรูปนะคะ หรือว่าติดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ใครที่ทิ้งตรงไหนเขามาเขาก็เก็บมานะคะ ประดับไว้ที่บ้านของเขานะคะ ซึ่งใครจะไปแตะต้องของเขาไม่ได้นะคะ เขาก็เป็นสิ่งที่เขารักและหวงแหนไว้ในดวงใจเขาเลยนะคะ เราก็มาตรวจงานแล้วก็สั่งให้เขาทำการขุดวางท่อบ่อเกิดของวงส้วมนะคะ ที่จะใช้สำหรับบ้านของเขานะคะ ซึ่งเขาก็ทำของเขาเป็นที่เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยของเขาเลยนะคะ ขุดลงไปสองวงนะคะ เขาก็ทำของเขาอย่างเรียบร้อย ปิดฝาไว้ เอาวงลงปรับดิน ปิดฝาอย่างแน่น คือทำอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยของเขานะ สั่งแล้วเขาก็ทำได้ นี่จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน หรือรถคันไหนของเขาจะต้องมีพระบรมพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ติดไว้ที่รถโดยตลอดนะคะ ซึ่งเป็นที่ติดติดตราตรึงใจและประทับหัวใจของเขา ใครจะไปแตะไปต้องของเขาไม่ได้เป็นอันขาดนะคะ มาก็จะต้องเห็น ปกติแล้วจะไปอยู่บนบ้านชั้นสูงมากเลยนะคะ นี่ก็เราก็เป็นห่วงเขาปีนขึ้นปีนลงนะคะ เราก็แนะนำเขาว่าควรจะอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์มาอยู่ล่างๆนิดนึง เพราะว่าเห็นไหมคะ ดูเขาปีนลงบันไดลงบ้านเข้ามา เขาปีนขึ้นปีนลงอย่างนี้ทุกวันนะคะ สหายธรรม ถ้าเราไม่มาทำบ้านให้เขา เราก็เกรงว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องตกลงมา วันนั้นเขาก็ตกลงมามือเลือดนะคะ เราก็ห่วงนะคะ วันนี้เราก็เลย เร่งงานให้เขาก็ขึ้นโครงหลังคากันนะคะได้ ก็ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ มีเหินขึ้นแล้วก็ slope หน้าลงมาหน่อยนึงนะคะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ อีกสองวันก็คงจะ ติดแปรแล้วก็ทำการมุงได้นะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เราก็สั่งอิฐบล็อกเข้ามาส่งเข้ามาเจ็ดร้อยก้อนนะคะ เพื่อจะ ทำการก่อ แต่ว่าเราจะก่อเลยไม่ได้นะคะ หลังคาก็ต้องออกให้ติดก่อน เพราะลูกไฟกระเด็นใส่กันนะคะ วันนี้ก็มอบ มอบเงินไว้ให้สองร้อยบาทไปซื้ออะไรอยากทานอะไร เพราะว่า ไม่หมู่นี้ไม่ได้ไปรับจ้างที่ไหนนะคะ เพราะว่าต้องดูงานคุมงานของเขาเองที่บ้านนะคะ ก็มอบปัจจัยไว้ให้เขาซื้ออะไรทานนะคะ ส่วนหน้างานของเรานะคะ เราก็จะต้องมาเตรียมความพร้อมนะคะ ในการทำรั้ว รั้วติดเขตแดนนะคะ ก็เลยต้องมาตรวจงานแล้วก็บอกกับเพื่อนร่วมงานว่าในการทำรั้วนั้นนะคะ รั้วของเราจะต้องห่างเสา นะคะ ของเพื่อนบ้านนะคะ ให้อยู่เสาอยู่นอกเขตรั้วของเรานะคะ จะไม่ไปรบกวนของเพื่อนบ้าน แต่ว่าถ้าตกลงหรือคุยกันได้ก็คือจะไว้จุดศูนย์กลางหลักหมุด นะคะ ก็จะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย แต่โดยภาพรวมเนี่ยของแม่นกน้อยเนี่ยจะไม่ไปรบกวนขอปัจจัยขอเงินเพื่อนที่อยู่ติดกันเลย เพราะว่าเราจะทำของเราเองนะคะ ทำของเราแล้วก็ไม่ไป ไปรบกวนไปล้ำเขตใคร ทำแบบเราทำก่อนแล้วทำให้มันถูกต้องให้สบายใจนะคะ ก็เตรียมความพร้อมกัน อันนี้ก็จะเทถนนนะคะ บ้านที่ว่า คุณหมอนุ้ยหรือว่าเพื่อนของ ลูกของเพื่อนนะคะ ที่สองไร่นะคะ บ้านหลังใหญ่ก็ตัวบ้านนั้นเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แต่ว่ามีการต่อห้อง เก็บของทำไปทำมาจะบอกว่าจะเป็นห้องนวด <laughs> ห้องนวดออกกำลังกายไปซะแล้วนะคะ แล้วก็ขยายฟุตบาทข้างมาอีกนะคะ ก็ ก็บ้านนะคะ บ้านก็คุยกันอยู่ว่าบออาโนบานไม่โทรบ้าน อันนี้ไม่โทรหายไปแล้ว <laughs> เหลือบออาโนบานนะคะ <laughs> ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาบอก เดี๋ยวนอนหนูหาย ไม่โทรกลับมาเหลือบอบอสระอาไม่โทร <laughs> นะคะ ก็เวลาทำบ้านแล้วก็เกิดหัวคิดแนวคิดนู่นนี่นั่นเป็นทุกคนนะคะ เมื่อก่อนปลูกบ้านเองที่หนึ่งที่สองก็ยังลุกมาใช้ความคิดเดินวนนะคะ นี่ก็เหมือนกันเพื่อนเขาก็ขยาย ขยายข้างขยายหน้าขยายหลัง ขยายดีที่ไม่ขยายทรงหลังคานะคะ ขยายเฉพาะฟุตบาทนะ ถ้า ขยายทรงหลังคาก็จะบินได้ <laughs> นะคะเดี๋ยวบอใบไม้กลับมาในหนูหายอีกนะคะอันนี้ระเบียงหน้าบ้านนะคะเราก็ มี พนักพิงให้นะคะนั่งเล่นก็จะมีพนักพิงเป็นสแตนเลสให้เขาได้นั่งเล่นได้นะคะก็ทำยาวระเบียงหน้าบ้านยาวไปห้าเมตรเลยนะคะให้นั่งเล่นกันได้สบายเลยนะคะ ก็เพื่อนๆเขาก็ชอบใจอะแหละที่เราสั่งให้อย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเนื้องานแม่นกน้อยมาเล่าให้ฟังจริงๆก็ไปมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่เกรงใจ สหายธรรมและสหายสายอากาศมากๆจะต้องมาดูคลิปให้นานๆเป็นสิบนาทีก็เกรงใจเอาวันละนิดวันละหน่อยนะคะมาเล่าสู่กันฟังก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะดูกันแล้วก็ยังมีคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้แม่นกน้อยมาทุกวันเลยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะไปทำบุญก็มาชมบุญด้วยกันไปตรวจงานก็มาชมการตรวจงานของแม่นกน้อยด้วยกันก็ถือว่าพูดพูดคุยกันตามสไตล์สหายสายอากาศเนาะแล้วก็ในคลิปต่อๆไปแม่นกน้อยก็จะ ถ่ายทำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่ให้กับสหายสายอากาศได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างมากเลยที่ช่วยติดตามดูจนจบคลิปนะคะและขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขกันทุกท่านนะคะให้อายุวันโนสุขังพลังมีสตังกระเป๋าโตๆกันทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสหายสายธรรมสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศทั่วโลกเลยนะคะก็ขอส่งความสุขนี้ไปให้ให้มีความสุขสุขกายสุขใจไร้ทุกข์ทุกทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นกน้อยต้องขอ กราบสวัสดีกราบลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ